ในนามเทศบาลเมืองมหาสารคามขอแสดงความชื่นชม และขอขอบคุณเครือข่ายทุกๆภาคส่วน ในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ นับว่าเป็นจุดเริ่มต้นสำคัญในการรวมพลังสร้างป่า เพิ่มพื้นที่สีเขียว เพื่อฟื้นฟูสภาพแวดล้อมอันเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยลดภาวะโลกร้อน และความสำเร็จกิจกรรมในวัน วันต้นไม้ประจำปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะเกิดขึ้นมิได้หากไม่ได้รับความร่วมมือจากประชาชน และภาคีเครือข่าย และเจ้าหน้าที่ทุกๆภาคส่วนที่ได้ร่วมจัดกิจกรรมในครั้งนี้ เพื่อเป็นการสร้างและกระตุ้นจิตสำนึกให้ประชาชน และเจ้าหน้าที่ในหน่วยงาน ได้มีส่วนร่วมและให้ความสำคัญในการฟื้นฟู ทรัพยากรของป่าไม้และธรรมชาติ และลดผลกระทบจากสภาพการเปลี่ยนแปลงของภูมิอากาศ ท้ายสุดนี้ผมก็ต้องขอขอบพระคุณทุกๆท่าน แล้วก็ขอให้กิจกรรมในครั้งนี้บรรลุตามวัตถุประสงค์ และบัดนี้ได้ถึงเวลาอันสมควรแล้วก็ผมขอเปิดกิจกรรมการปลูกต้นไม้ เนื่องในวันต้นไม้ประจำปี ของชาติพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ บัดนี้
วันที่ เก้า มิถุนายน เวลา เก้านาฬิกา นายภาคิน ติระพงศ์ไพบูลย์ นายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคาม เป็นประธานเปิดกิจกรรมปลูกต้นไม้ เนื่องในวันต้นไม้ประจำปีของชาติ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีนายสายัน ภิรมย์กิจ ปลัดเทศบาลเมืองมหาสารคามกล่าวรายงาน และมีคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล หัวหน้าส่วนการบริหารงานเทศบาล ผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนสังกัดเทศบาล ครู นักเรียน และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ ณ บริเวณสระน้ำ โรงเรียนเทศบาลบ้านค้อ โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อเป็นการสร้างและกระตุ้นจิตสำนึกให้ประชาชนและเจ้าหน้าที่ในหน่วยงาน ได้เห็นความสำคัญของการอนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรป่าไม้ของชาติ เป็นการปลูกต้นไม้ในใจคน อีกทั้งช่วยป้องกันและลดผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงทางภูมิศาสตร์ ลดมลภาวะเป็นพิษจากฝุ่นและหมอกควัน รวมทั้งเพิ่มพื้นที่สีเขียว และปรับปรุงภูมิทัศน์ให้กับหน่วยงานและชุมชน โดยมีผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ คน